สวัสดีครับทุกคน ผมคุณแบงค์จากช่องคุณแบงค์โฮมยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้พามาดูคอนโดใจกลางเมืองเลย ศุภาลัยเพลส สุขุมวิท 39 ครับ พร้อมพงษ์เปิดประตูเข้ามาเนี่ย อย่างแรกเลยนะ คือความสว่างสดใสของห้อง คือห้องเนี้ยเขาทำไฟใหม่หมดเลย จะเป็นแบบไฟที่แบบดูอบอุ่นน่าอยู่สว่างสดใสนะ แล้วก็นี่ครับ ตัวของกลอนทั้งหมด สาม ชั้นเลยเนี่ย มีตัวล็อกอันนี้ มีลูกบิดล็อก แล้วก็มีลูกบิดใหญ่กับมือจับที่เป็นขนาดใหญ่แข็งแรงดีครับ ห้องออกแบบมาดีมาก คือตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากเปิดแอร์ใช่ไหมวันไหนไม่อยากเปิดแอร์ก็สามารถเปิดมุ้งลวด แล้วก็เปิดตัวนี้ครับ ให้รับลมจากข้างนอกได้ ซึ่งก็รับได้แบบหลายชั้นมากอย่างนี้ ด้านข้างครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของช่อง service แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เก็บรองเท้า ใหญ่เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอ แล้วก็ตู้เก็บของครับ ให้ดูภาพกว้างก่อน ตู้เก็บของมาขนาดใหญ่มาก จำนวนช่องที่ใช้งานคือเยอะมากครับ ดู นี่เป็นแนวตั้งนะ แล้วก็ยังมีลิ้นชักข้างล่างทั้งหมดอีกสี่ลิ้นชักครับ โซฟา ด้านนี้ สีครีม สีเดียวกับตัวของผนังห้อง ห้องน้ำครับ ห้องน้ำทำใหม่หมดเลย สุขภัณฑ์ทุกชิ้นทุกอย่างกระเบื้องทำมาใหม่หมดเลย สะอาดครับ สวยงามมาก และก็มีอ่างอาบน้ำให้ ห้องน้ำใหญ่เลยครับ นี่ก็จะมีฝักบัว มีฉากกั้นอะไรมาให้เรียบร้อยเลย เรื่องของตัวแขวนอะไรต่างๆ ก็มีมาให้ครบครับ มาดูด้านนอก ตรงโซนห้องนั่งเล่น โซฟา น่านั่งครับ แล้วก็จะมีมุมนี้ครับ น่ารักดี จะมีเก้าอี้ แล้วก็มีเข้ามุมที่เป็นบอกว่ามองเข้าไปเห็นห้องนอนนะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของครัวครับ ครัวตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นแบบ top เป็นหินแกรนิตนะ แข็งแรง สวยงาม มีซิงค์ล้างจานเป็นแบบกลมๆครับ อันนี้ก็คือทำใหม่นะ สวยมาก ตู้เก็บของด้านบนมีให้เพียบเลย ทั้งแบบมีฝาปิด แล้วก็เป็นช่องที่ไม่มีฝาปิด ตัวดูดอากาศมีครับ เตาเป็นเตาแบบแม่เหล็กไฟฟ้า ไมโครเวฟมีให้ ตู้เก็บของด้านล่างอีกหลายช่องมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้จะมีเครื่องซักผ้าครับ อิเล็กโทรลักซ์ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าใหม่นะ พร้อมกับตู้เก็บของด้านข้างอีก อ่าแล้วก็ตู้เย็นครับ มีมาให้ก็จะเป็นตู้เย็นมิตซูแบบสองประตู ตรงนี้ที่บอกครับก็จะทำไฟเพิ่มมาให้สวยงามดีครับ อันนี้จะเป็นประตูที่คั่นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่น ก็จะเป็นประตูกระจกแข็งแรงดี ภายในครับ พอเข้ามาก็จะเห็นมุมแต่งหน้าอยู่ตรงนี้ มีไฟส่องสว่างแล้วก็กระจกเข้ามุมมาให้ มีเก้าอี้นั่งพร้อมกับลิ้นชัก ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของตู้เสื้อผ้าครับ ขนาดใหญ่เลยประตูมีทั้งหมดสามบาน แล้วก็ช่องเก็บของช่องแขวนข้างในเนี่ยกว้างมาก ด้านบนครับก็ยังมีช่องเอาไว้ให้เราเก็บของได้อีกทั้งหมดสามตู้อยู่บนนี้เลย ส่วนหัวเตียงเนี่ยเขาจะทำมาแบบเป็นกระจก กระจกตั้งแต่เพดานจนถึงข้างล่างเลยนะ แล้วโต๊ะหัวเตียงก็คือมีมาให้ทั้งสองฝั่งครับ เตียงเนี่ยจะเป็นเตียงขนาดใหญ่ใหญ่มากเลยนอนสบาย แล้วก็ปลายเตียงครับ จะเป็นที่อยู่ของทีวี แล้วก็เคาน์เตอร์วางของต่างๆ ทีวีที่ให้มาก็จะเป็น Panasonic จอใหญ่นะ แล้วก็ด้านข้างถัดมาครับ ก็จะเป็นมุมทำงาน ซึ่งมุมทำงานเนี้ยกว้าง แล้วก็มีไฟส่องสว่างแยกมาให้ ที่สำคัญครับ วิวของมุมทำงานเนี่ยมองลงไปเป็นสระว่ายน้ำเลย ให้ดูภาพกว้างของ เตียงนอน เนี่ยเตียงนอนเบ้อเร่อเลยครับ แล้วก็เรื่องของแอร์ จะบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าแอร์จะไม่เย็น ที่นี่แยกทั้งหมดสองตัวครับ ก็คือแอร์ห้องนอน แล้วก็ตัวแอร์ห้องนั่งเล่น บิวมาแบบนี้ครับ ไม่ได้เป็นแอร์แบบฝังท่อมานะ ไม่ได้ไปใช้ท่อร่วมกับใคร ก็คือเรื่องความปลอดภัยสุขภาพเนี่ยสบายใจได้เลย ตรงนี้จะมีคอมเพรสเซอร์ครับ ก็คือห้องเนี้ยมีสองตัว แล้วมุมนี้ก็จะเป็นมุมระเบียง ออกไปดูซิว่ามีอะไรมั่ง ระเบียงห้องนี้ดีมากครับ คือออกมาเนี่ย จะมองเห็นวิวสระน้ำเลย แล้วก็ตึกเนี้ยครับเขาเรียกว่าตึกสปอร์ต ก็คือคอนโดที่เนี่ยจะมีตึกเนี้ยเอาไว้เป็นที่เล่นฟิตเนส แล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ข้างบน ตรงนี้ครับ มองจากระเบียงห้องเราออกมา ไม่บล็อกครับ วิวสวยมาก และยิ่งฝั่งท้ายห้องเนี่ยคือโปร่งเลย มองเห็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็พื้นที่ว่างๆสีแบบสดใส นะ ดูภาพกว้างอีกครั้งหนึ่ง ของตัวห้องนอน แล้วก็มุมข้างๆครับ ก็จะมีช่องเก็บของเพิ่มอีกจุดหนึ่งตรงนี้ด้วย ก็ห้องนี้ทั้งหมดพื้นที่ของเขาเนี่ยคือ ห้าสิบ ตารางเมตรห้องใหญ่เลยครับ คือโครงการศุภาลัยเพลส Sukhumvit 39 พร้อมพงษ์นะ เขาออกได้หลายทางครับ ทั้งทางอโศก Sukhumvit รวมถึงการไปรถไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็คือง่ายมากสะดวกมาก ใครที่สนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยครับ ห้องนี้ขายอยู่ที่ราคา สี่จุดแปดห้า ล้านบาท ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง สี่ เก้า เก้า สอง สี่ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ